สวัสดีครับผมนะกินดะนะครับ ตอนนี้ก็มา อี พี สองนะครับกับหมู่บ้าน หมู่บ้านเก่านะครับผม ตอนนี้คือผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวชมนะครับผมหมู่บ้านเก่าข้างในนะครับยังมีเหลืออีกเยอะนะครับ ช่วยติดตามผมด้วยนะครับทางช่องเที่ยวเกาหลีกับนะกินดะนะครับผมจะพาทุกคนไปเที่ยวไปชมวัฒนธรรมคนเกาหลีนะครับให้ได้เยอะที่สุดเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปกันเลยอาจารย์ผมว่ารูปทรงหมู่บ้านนะครับแถวนี้มันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกันนะครับความเป็นอยู่ ของใช้ของสอยหลายอย่างนะครับ ก็จะแตกต่างแค่ว่า อาจจะเป็น เหมือนบ้านเรานะครับเป็นวังของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ จะมีสภาพที่ดีกว่านะครับมี อะไรที่ว่าเครื่องใช้ของสอยอะไรที่แบบทันสมัยกว่านะครับถ้าเป็นแบบหมู่บ้านชาวบ้านธรรมดาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ บ้านที่เราเห็นก่อนนะครับมันจะสวยงามมากนะครับ ก็เหมือนบ้านเรานะครับมีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอะไรนะครับเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ต้องอยู่ดีกว่านะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นของโอ้นี่ครับที่ดักปลานะครับ บ้านข่อยเอื่นใส่ไงด้วยเนี่ย กอดกอดกอด เอาครับเป็นอะไรเนี่ยเอ้ย ว่าเป็นไก่ ที่ดักปลานะครับ เอาไว้ใส่ของนะครับ มีปลา มีน้ำจิ้มนะครับข้าวแล้วก็พริกนะครับ น่าจะเป็นมีงานบุญนะครับ เป็นงานบุญแถวบ้านเรานะครับหม้อใหญ่ๆอย่างนี้กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะ นี่ครับ ผูกมอนผูกไหมนะครับ ตอนผมนิดหน่อยกันสิครับยายเราก็ปลูกหม่อนมาสิแล้วเลี้ยงไหมเลี้ยง แล้วก็เอาบะหมี่มาปั่นนะครับ ครับเอามาปั่นเอามาต้มเหมือนกันเลยครับเทศวิธีนี่ครับคนเกาหลีก็ได้ นี่ครับ มาตำหูตำเป็นผาครับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้มีคนมาเขียนรูปหัวใจไว้ด้วยนะครับ นี่มีสลักรายชื่อด้วยนะ เอาไปต่อไปต่อ ดัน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  ปึ๊ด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  แต่ตรงนี้จะเป็นที่เก็บฟางนะครับ เก็บเฟืองไปอย่างว่าดอก นี่ เป็นเลี้ยงงัวเลี้ยง ทางสุบานเขาเลย ของเกาหลีนี่ ต้นเขานี่ มุกกีคงบังครับ นกกีคงบัง มันเป็นตัวนี้นะครับเป็นไม้กำลังเหลืองนะครับ อืม น่ารักน่ารักระบายสีนะครับถ้าเป็นบ้านห้องกับ ตามตลาดนัดนะครับ อืม อืมแผงมันครับ บ้านห้องกับ ไประบายสีนะครับ โอ้โหตลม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 ตรงไหนอ๋อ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  ระบายสีระบายก็เป็นชุดนะครับ อืมเคียว ดูนี่ครับ โอ้ซุ่มซุ่มซุ่ม ซุ่มนอนนะครับบ้านผมเขากระตูบนะครับ น้ำให้น้ำหน้านะครับเต็นหน่อยครับ ถ้ากันนอนยังสีนะครับ มีคนบ่ มีใครอยู่ในบ่เนาะ นี่ครับ ครับ ซุ่มดอกไม้ครับ ซุ่มดอกไม้ ครับบ้านที่ยกสูงนะครับ เห็นไหมครับมันจะแตกต่างกับบ้านที่ติดพื้นครับทำไมถึงยกสูงมันจะเป็นรูปแบบนะครับคืออย่างนี้นะครับ แต่ยกสูงแต่ว่าเขาจะ มีที่ก่อไฟไว้ข้างล่างนะครับเพื่อให้ความร้อนขึ้นไปอุ่นๆนะครับ บ้านจะได้มีความอุ่นปราศจากความหนาวนะครับ อ๋อครับความคิดคนสมัยก่อน บ้านเราก็ผิงไฟนะครับพออยู่ได้นะครับแต่คนเกาหลีไม่ได้นะครับจะให้นั่งผิงไฟนะครับ หนาวมากนะครับ อืม พก นะครับพกจอบพกเสียมนะครับ นี่จอบเสียมไว้ขุดนะครับคนสมัยก่อน อืมพกเกี่ยวเกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวเกี่ยวข้าวเหมือนบ้านเรานะครับ บ้านผมก็เอิ้นเกี่ยวนะครับเนี่ย เกี่ยวเข่า นะครับ สมัยก่อนก็คนเกาหลีก็ตำหูคือบ้านเรานะครับเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมนะครับ เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเหมือนคนไทยนะครับ ถ้าผมไม่มาเห็นผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ ตอนเด็กๆผมก็เห็นแต่ยายผมนะครับปั่นไหมปั่นได้นะครับ กินดักแด้นะครับนะครับเห็นไหมครับ เป็นคน บักงิ้วครับบ้านผมเป็นบักงิ้ว ทำยังไงทำยังไง อืมอันนี้ง่ายครับ เหยียบลงไปครับ ปึ๊บ นี่เป็นชาวต่างชาตินะครับเช่าชุดนะครับ คืออะไรมันคืออะไร ข้าวโพดเข้ามายังไง โอ้นี่ครับ คุณจะเห็นครับคือบ้านผมเลยครับ อืม เป็นไถไถนานะครับ สมัยก่อน เขาก็จะต้องหาเป็นงัวเป็นควายกันนะครับไถนากันนะครับ เป็นตักน้ำ โอ้ นี่คือเป็น แบกของครับนะครับสะพายถลังครับ ของข้ามนะครับอืม อืมแบบมาเปิดครับเอ้ยครับ รู้ยังครับว่าคืออะไร ห้องน้ำนะครับนี่คนสมัยก่อนนะครับถ้าเป็นบ้านเราก็ ถ้ายังมีห้องน้ำก็วิ่งเข้าป่านะครับแต่คนเกาหลีก็ มีห้องน้ำอย่างนี้นะครับก็ระบายอากาศนะครับ แล้วก็มีถังน้ำนะครับ อืม ดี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  อันนี้คือเกวียนนะครับ อันนี้ใส่ของ ฝั่งนี้ครับ อืม อืมน่าจะเป็นคอกหมูครับ นี่ครับ คอกหมูนะครับของคนสมัยก่อนนี่เป็นรางนะครับรางไม้นะครับ รางไม้ไปนะครับตอนนี้ก็ใส่อาหารให้หมูนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นหินเป็นหินจริงด้วยนะครับโอ้ ผมคิดว่าสมัยก่อนข้าวโพดนี่น่าจะสำคัญมากนะครับเพราะว่ายังไม่มีข้าวนะครับต้องกินข้าวโพด 제가 태국 사람입니다.
태국 사 람?
네, 태국 사 람.
어, สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเค
제가 유튜버 해요.
유튜브?
유튜버 해요.
와,
아니, 태 국 사 람 많이 봐요.
좋 지? 와, 좋아, 좋아, 좋아.
아우, 좋아요.
어, 사진 찍는 거야, 뭐예요?
많이 먹어, 시 원하니 까 많 이 먹어.
몰라 요. 비디 오? 어?
많이 먹어.
내가 더 많이 먹어!
아, 좋아요.
어이, 어이, 좋아, 좋아, 좋아. 아이, 좋아.
어, 진짜
아, thank you, thank you.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ 바이바이.
สุดยอดครับผม เป็นไงบ้างครับ ได้ชมคลิปที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เรามาครึ่งทางนะครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับ ข้างใน ผมจะพาเข้าไปชมไปดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชมคลิปผมอยู่ อยากให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ชมได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นนะครับ เพราะว่าประเทศเกาหลีนะครับ มีวัฒนธรรมอะไรที่หลายอย่างนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนอยากเห็นอยากรู้นะครับ นอกจากเรื่องภาพยนตร์และอะไรหลายๆอย่างนะครับ ผมก็จะพยายามพาไปนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ เราจะพร้อมไปไปพร้อมกันนะครับ บ๊ายบาย